เอาอันนี้นี่เนี่ยชินนกรกันกองละเอียดเมื่อได้ได้รับเกียรติอย่างใหญ่ไพศาลให้มาลำในงานผ่านแปรแก้โจทย์ยังกะฟาดกันโลกเต็มส่วนอัตตาชินนกรนี่หนักก็ไม่เหมือนคนอื่นไผ่สีดนสีเลื่อนนี่ให้เลื่อนไปสาลูกแม่กิจสนาคนเดียวกะเมนชินนกรนี่เป็นไส้หัวแกนให้เกียรติสตรีเป็นยอดนักกับวิ่งละอีสานนักเอวละพี่น้องดังแก้วเขตใกล้เขตไกลอยู่ในคงเมืองไทยรู้หมดตลอดชินนกรเป็นยอดนักแอวเสียงของวังอำเภอพลท้องดอยเอ็ดป้ายาดป้าจาดผู้อาจสามารถทวัดบุญดีทั้งอำเภอว่าปีบอละบือบานไผ่ตลอดหอดบัวใหญ่นครราชสีมาบุรีลำไปขาอุบลศรีสะเกษอาหารัญญาปาเทศพันธะอาจินตลอดหอดแดนนี่กะเวียงจันทน์และตาดยังหนักกระดังออกจากป่านแผ่นดินไว้ละว่าไกลเลยไก่พระลำพูนเชียงใหม่ตะเลิดขึ้นไปใส่กระเมืองนานเชียงรายไปจนหอดเมสายเขตแดนละพม่าชินนกรนิ่งละเป็นหนึ่งกันได้น้องหังวันน้องไข่ดังจนฟังลันขั้นนั้นแล้วชินนกรกันปานกิจสนาผู้ใดเป็นนาเกวะถึงล้มถึงหากโจกทางก้นละกระโจกทางดากใส่โลดทันใดว่าได้กินลงไปพะขายเลยเด็ดขาดพระลังชาอนุญาตให้ติดเข่งอยู่ทำเกิดให้ยังโลกซื้อกะยายทรงแม่นนั่นเลวละสิมีพันองค์นี่กะบองพอขายลาดสะดอนหรือในถูกคนใส่ใดมาคือจังคุยใหญ่เกินเทคักหนาตัวของข่อยบ่ได้เป็นบักหาไปเรียนเจ็ดแปดเก้า แปดเก้าบ่เคยเรียนเคยเราทำมาบ้านดีบ่เคยบวชเป็นซี่จัวถิ่นเนนทาโออันเดียวเคยเรียนสั้นละมหาวิทยาลัยเรียนละแต่หนังสือไทยปสามปสี่แล้วมาทำหน้าที่เรียนไฟลำก่อนเบิดบอนคู่สีสอนละแต่ในไตลากระจังอดซาอย่างลิ้วเวหาพบที่ละวะกระสือก่อนสอนใหม่ ละซื้อจังดังบักไก่นี่ปั่นว่าเวหนล่อไปอีกบ่โดนสองสามปีดอกคือสีดังปันว่าจะหลวดไม่รีกันเป็นพระเหยียบดวงจันทร์พ้นละทิ้งผมว่าจังสีละจังในสวาชินนกรส่วนมารดาบิดอนสองคนพ่อเมียจังใส่ซื้อให้แก่ว่าได้ชินนกรเว้าเรื่องบทเรื่องตอนปันยังกองแก้วให้ได้เห็นกระปานแก้วเกิดบ้างกลางใจมีแต่ความสดใสปล่อยไฟบอมคอ พ่อพอแก้วของพ่อของแม่บิดอนเสวชินนักก่อนกะลูกชมทรงเขาเอาบัดนี้ฟังเบิ่งผมสิบอกเล่าบ้านเกิดเมืองนอนบ้านหมอลำชินนกรไผ่ไก่ให้เชิญแวบ้านหนองคู่เด้อเมียขึ้นตะบนเมืองหงนักละบอนประสงค์เคยเกิดเคยอยู่เมืองจัตุเข้าสู่เป็นเขตอำเภอส่วนจังหวัดนั้นเด้อคือว่าเมืองเกิดเราไว้อีพ่อแม่คอยไปเช่านั้นกำบานพ่อแม่คอยไปเช่านะกาวันควบกันในเวลาพี่น้องเพื่อนบ้านเครือเงาอยู่ในเมียกับพ่อแม่นี่แม่ลูกอยู่สองคนผมเป็นคนที่สองผู้ต้องประทันใดว่าลูกไส้ไผ่จากว่าละวันนี้มาลำดีแต่ละพอลำวันนี้ แม่นเขาสิเป็นตัวว่าเอาจนให้เก็บว่าเสียงตัวกระสังเขาขั้นสิถามสิว่าก็เร็วเตเขาเป็นเอาให้เอ็นของพึ่งสร้างเขาลังใดปะลำลำให้ลำลำให้ลำไปจังไหนแน่มือนี้คุณพ่อมือนี้ละคุณแม่ผมสิมาเด็กแจ้งมาค่อยถ่าเพิ่งเอาค่อยถ่าเบิ่งเอา มือนี้เป็นต้นว่าท่านพระผู้วิรุณเป็นผู้นำ สร้างน้ำทำบุญน้ำลูกน้ำหลานเพื่อ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลหนึ่งร้อยวันไปหาคุณพ่อชวนคุณแม่จำปาชมมาล่าเออผู้เพิ่นลวงลับดับขันไปแล้วจากโลกนี้ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้าผาลาโยให้ซอยเฮโซ ท่านพระครูวิรุณก็เลยพายคำเบาเชิญชวนมวลหมู่บอกให้พี่น้องหูในเรื่องสิแต่งทานบอกไปเมื่อสุบานผู้เป็นฝ่ายสายโลหิตผู้เป็นเสียงจานทิศอยู่บ้านเหนือหรือใต้อยู่บ้านไกลหรือไกลก็เดินไปหาเป้าไปหาข้าวพี่น้องได้ยินหูว่าทั่วกัน พ่อแต่ครบแล้วนั่นละตกแต่งกองท่านมีถึงหวานหรือข้าวของเหนียวหรือเจ้าฝูงโมซุมชาวบ้านก็จัดการสู้ซอยคุณแม่เอ๋ยถึงของเด็กดมหน่อยถึงเฒ่าแก่ชราด้วยศรัทธาแก่กล้าตกแต่งชาปนังได้ทำบุญอุทิศหาผู้ที่ตายไปแล้วเกินวาริสาแล้วศรัทธาไทยนอกแม่ใหญ่ พังกันหวนละลึกได้ขาหนึ่งพอลาผู้ตายเกินมาดีพดให้กะดึงหอดความหลังคิดถึงข่าวเล่ายังตั้งแต่เดิมข้าวคนแล้วก็มีคุณเดียลายประกันลายแง่มีคุณลายบ่แพ้จนในอนับบ่ไว้เข้านี่คิดออกได้ตกแต่งบุญหาสาธุเด้อ ขออย่ามีศรัทธาผู้สุคนเลิกทานให้ศรัทธาเฮานี่มีบุญหนุนทรงอานิสงส์นั่นใดขั้นสมมือละแม่นใจ แล้วคุณพ่อชวนคุณแม่จำปาชมมาเอ๋ยผู้ที่อยู่ก็ให้ได้แบ่งส่วนกองกุศลผู้ที่ไปก็ให้ได้แบ่งส่วนกองกุศลเด้อผู้ที่ยังเป็นคนขออย่ามีความสุขทุกข์อย่ามีมาไกลพระลาบุญทุ่มให้นำไปผู้สู่ไฟ ทั้งผู้อยู่ผู้ตายขอให้ได้ดังแม่ง พระลาอยู่ แม่นละซอยสูงพระลาโย แม่นซอยสูงแม่นซอยสูงเด้อพอเด้อเด้อแม่เด้อ โอ้โอ้ยน้อง โอ้ย ละนา